ครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ที่นี่รายการที่นี่ที่ไหนคอแห้งเป็นผงเลยกับรายการที่นี่ที่ไหนรายการ รายการเลย anandy every day กับวันนี้วันที่ยี่สิบเมษายน ต้องขออภัยด้วยขอเป็นผงเลย ก็แล้วก็นะอาจจะเอียงหน่อยนะ ก็ไปดูกัน โอ้โห เป็นชั่วโมงเลย นะ ไม่ใช่สัตว์สงวนนะแต่แรกมันก็มีแค่หน่อยเดียวนะ ด้วยความที่ ผมต้องการใช้เงินนะ ทำไงได้กับตะกร้าใบหนึ่ง เพื่อแลกกับเรทเงินที่ผมจะต้อง ช่วยตัวเองไง ถ้ามันมีงูเหลือมหรืองูเห่าก็ก็คงจะ ต้องตายในนี้แหละเพราะตรงละแวกนี้มันจะไม่มีใครเลย แต่ก็ต้องทำไง เพิ่งจะไม่กี่ร้อยบาทหรอก แลกกับชีวิตเพราะผมเห็นมันเลื้อยผ่านด้วยแต่ก็ช่างเถอะ ก็เราก็ต้องมีถ้าเป็นภาษาพี่น้องต่างศาสนาก็มีคาถาต่างถ้าในถ้าภาษามุสลิม ขออนุญาตครับ พอดีคอเป็นผง ถ้าเป็น ทางด้านอิสลามนี่ก็มีดุอา ป้องกัน ทุกอย่างทั่วโลก ทั่วจักรวาลเลยก็ว่าได้นะผมก็เลย ต้องหาดัง ใบสั่งไก่แค่ไม่กี่ตัวหรอก ไม่ต้องพูดต่อนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตผม หนึ่งอาทิตย์ที่ผมไม่มีงานผมโคตรเบื่อเลยไม่งั้นนะถ้าผมเป็นคนขี้เกียจผมมาอยู่อยุธยาดีกว่า ไม่ต้องทำอะไรเลย แต่พอดีผมไม่ใช่ผู้ชายที่รอเงินคนแก่ ไม่ได้รอเงินนั่งรอเงินหมื่นของรัฐบาลขอโทษทีอุ้ยปลาผุดนะเดี๋ยวเสร็จผม ก็ตัวผู้แค่เจ็ดตัวแต่ผมต้องลงไปเป็นชั่วโมงเลยคิดดู